วันนี้โมอามีนาสารแหน่ นะครับทำแอปเบล น้ำตาคออ้างว่าเบิร์ดเทคนิคเสียใจที่ผมไปพูด ดูหมิ่น ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ3 ปีก่อน ผมเคยขอความช่วยเหลือจากโมอามีนา ร่วมกับเอกราชนามโพคิน วันที่เราจะมีการพิสูจน์ภาพในเวลา 21.56 ว่ามีการตัดต่อหรือไม่อย่างไร ที่มีภาพกระติกกับน้องแตงโม โดยเราขอภาพต้นฉบับจากโมอามีนา โมอามีนาบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือค่ะยินดีให้ความร่วมมือค่ะแต่พอกลางคืน ไปไลฟ์สด กับแอนนา ว่าผมเสียหายหาย ผมก็ไม่เคยว่า นะ ผมก็ทน ต่อมาสารแหน่อีก อ้างว่ามีพยานฐานเด็ด สำคัญที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ ร่วมกับกระทรวงยุติธรรม ผมบอกให้เลยว่าคุณโมอามีนาเนี่ย ไปพบคุณธนกิจ นะเสร็จแล้วเนี่ยไปชวนหมอหมู หมอหมูเนี่ย ก็ไปจำลองเรือกัน โดยยืมเรือของเพื่อนผมเอง นะครับ ไปจำลองเรือ โดยหมุนใบพัด เหมือนใช้หุ่นเหมือนตำรวจทำเอาหุ่นไปแล้วไปจำลองเรือใบพัด หมอหมูออกไปพูดว่า บาดแผลน้องแตงโม เกิดจากใบพัดเรือ จริงหรือไม่หมอหมู และโมอามีนาเนี่ย หลังจากนั้น3 ปีผ่านมา เงียบกิ๊บ เพราะก่อกระแสน้องแตงโมจนมีคนรู้จักแล้ว จนกลับมามีงานการทำแล้วเพราะไปเกาะศพน้องแตงโม ต่อมา วันนี้มาสารแหน่แอปแล้วไปร้องห่มร้องไห้ แต่นะบอกว่าเบิร์ดเสียใจมาก มึงรู้ได้ยังไงเบิร์ดเสียใจมากผมคุยกับลุงเอ็กให้ลุงเอ็กไปบอกเบิร์ดเทคนิค เบิร์ดเทคนิคโทรมาหาDSI ผมก็เลยประสานแล้วว่า ให้สอบวันที่3 มีนา 2568เนื่องจากจะต้องเตรียมหลักฐานข้อมูลสำคัญที่จะต้องให้เบิร์ดเทคนิค ไขปัญหาของน้องแตงโม3 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยไปฟ้องหมอหมูที่แพทยสภา ว่าผิดจริยธรรมทางการแพทย์ ไปยืนยันว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ หมอหมูโทรมาหาผม พี่ครับ ผมขอความเมตตาช่วยถอนเรื่องให้ผมหน่อย ผมไม่ยืนยันว่าเกิดจากใบพัดเรือ ผมบอกได้คุณหมอผมไม่ได้ซีเรียสกับคุณหมอ ผมไปถอนเรื่องให้คุณหมอหมูเนี่ยที่แพทยสภา นะครับ แล้วหมอหมูก็รับปากผมว่า จะไม่พูดถึงบาดแผลน้องแตงโมว่าเกิดจากใบพัดเรืออีกเลย เพราะทุกอย่างผมก็อธิบายหมอหมูแล้วว่า คุณเป็นหมอ คุณไม่ได้เห็นเหตุการณ์ คุณไม่ได้เห็นตอนเกิดเหตุ คุณเพียงเอาตุ๊กตาไปจำลองกับโมมีนา แล้วคุณมาสรุปว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือเนี่ย ผมว่ามันไม่เป็นธรรมต่อน้องแตงโม จริงหรือไม่โมมีนาไปจำลองกับหมอหมูจริงไหม ถ้าคุณบอกว่าไม่จริงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอที่ผมเก็บไว้มา3 ปีก่อนมาเปิดให้พี่น้องประชาชนดู เรื่องของผมเนี่ยผมไม่เคยโกหกใคร คุณแอปแบลมา3 ปีทำนู่นทำนี่พอตอนหลังเนี่ย ต่อมาเนี่ย สื่อไปสัมภาษณ์หนูไม่สัมภาษณ์แล้วหนูรู้หมดแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไง แม่งเอ้ยกูอยากจะบอกมึงแอปแบลมากเลยนะ วันนี้ขอปาชาดะโมมีนาสักวัน นะ เพราะมันแอปแบลเกินไปหนูรู้หมดแล้วเมื่อเทคนิคร้องไห้หนูเสียใจโอ้ยเวรเอ้ย ไม่อยากจะพูดนะอย่ามาแอปแบลกับผม ผมพูดตรงๆว่า ผมให้เบิร์ดเทคนิคมาเนี่ยเพราะจะช่วยประโยชน์ในการคลี่คลายคดี3 ปีที่ผ่านมา เบิร์ดเทคนิคเป็นคนที่รู้ข้อเท็จจริงทุกเรื่อง เรามีการออกหมายเรียก พยานที่จะต้องมาสอบปากคำในวันที่3ถึงวันที่7 มีนาคมทั้งสิ้น15 หมาย 1เบิร์ดเทคนิค 2อาวิชัย ที่ไม่ใช่วิชัย สังประภัย 3อาวิทิต ที่เป็นกุญซือของแซน หรือกุญซือของตาเหลือก ที่โทรหา ตาเหลือกเนี่ย ทั้งวันทั้งคืน คนนี้เป็น ตำรวจ ระดับสูงของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1อาวิชัย เป็นตำรวจระดับสูงของกองบัญชาการตำรวจนครบาล มีความสนิทสนม กับบ้านตาเหลือก เป็นอย่างมาก อาวิทิต เป็นกุญซือของตาเหลือก ให้คำปรึกษาทั้งวันทั้งคืน นี่คือสุดยอดกุญซือของตาเหลือก ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน อาวิทิตจะปฏิเสธก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เกินวันที่7 มีนาคม อาวิทิต ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1คุณต้องมาพบ พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมและคุณช่วยชี้แจงด้วยนะว่า คุณโทรหาตาเหลือกทำไมทั้งวันทั้งคืน หลังจากเกิดเหตุไม่นาน คนที่สามก็คือพี่แตง อดีตแฟนเก่าของน้องแตงโมที่จะมาเปิดปริศนาที่เก็บความลับไว้ หลายปีที่ผ่านมา จะมามอบหลักฐานเด็ดซึ่งผมทราบอยู่แล้วว่าพี่แตงจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคนบนเรืออย่างไรอันนี้เมื่อ3 ปีก่อนผมได้คุยกับพี่แตง เรียบร้อยแล้ว คนที่สี่ ก็คือพี่บีมสรัญยูซึ่งพี่บีมสรัญยูก็จะเป็นหัวใจของคดีน้องแตงโมเช่นเดียวกัน อันนี้เอาเฉพาะ สำคัญนะ ผมจะบอกทุกคนว่า โมอามีนา อย่าแอบแบล ถ้าแอบแบลคุณจะโดนอีกดอกจำไว้เลย ผมมีข้อมูลคุณเยอะคุณโมอามีนานะ ผมจะบอกให้นะครับ นอกจากนี้ ยังจะมีการเตรียมไปสอบ ทนายตั้มผมด้วย ที่เป็นคนรู้ข้อมูลของคดีน้องแตงโม จะไปสอบคุณแอนนาในเรือนจำ นะครับที่คุณแอนนาถูกใครขู่และคุณแอนนา ได้มีการ ไอจีกับใคร จะมีความสำคัญในการสอบของคนบนเรือ ที่เป็นคนสนิทใกล้ชิด กับคนบนเรือสองคน รับรองว่าเป็นที่ฮือฮาแน่นอนสำหรับพยานสองปากนี้เป็นคนใกล้ชิดกับคนบนเรือ ที่รับรองว่า สื่อมวลชน นะครับต้องติดตาม บุคคลใกล้ชิดสองคนนี้กับคนบนเรือ